สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมกันนะ เราคัดมา 5 ขวดนะ น้ำหอมที่เรามีอยู่ในกรุอยู่แล้วนะ ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นที่ฟุ้งกระจายตะโกนนะคะ มาดูขวดแรกค่ะที่เราเลือกมาก็จะเป็น L'Interdit นะ เป็นของ Givenchy ค่ะ เป็น Eau de Parfum ค่ะ ขวดนี้ กลิ่นค่อนข้างฟุ้งกระจายเลยนะคะ ก็ เปิดตัวปี 2018 นะ Amber Floral สำหรับคนที่ชอบกลิ่นดอกไม้ขาว กลิ่น Tuberose กลิ่นหวาน กลิ่นฟุ้งกระจาย คือสำหรับคนที่ชอบกลิ่นแนวฟุ้งกระจายตะโกนนะคะ ก็เหมาะมากเลยนะสำหรับขวดตัวนี้นะคะ ใช้กลางวันกลางคืนได้นะ ความติดทนก็ 6-8 ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยค่ะสำหรับเราเราก็มีเก็บไว้เป็นคอลเลกชันค่ะ เพราะว่า เราอาจจะไม่ได้ชอบแบบว่าฟุ้งมากตะโกนเกินไปนะคะแต่ก็เก็บไว้ใช้ แล้วแต่โอกาสละกันค่ะนะคะ มาดูขวดที่ 2 กันค่ะ เราเลือกมาเป็นของ Scandal ค่ะ Jean Paul Gaultier นะคะเรามีเป็นขวดเล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นแนวเป็น Eau de Parfum ค่ะ Chypre Floral ปี 2017 สำหรับคนที่ชอบกลิ่น เขาบอกว่ามี น้ำผึ้งกลิ่นหวาน กลิ่นดอกไม้ขาวเช่นกันนะ อันนี้ก็กลิ่นค่อนข้างจะฟุ้งกระจายเหมือนกันค่ะ 6-8 ชั่วโมงได้ค่ะ กลางวันกลางคืนใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นฟุ้งกระจายนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเวลา dry down ติดผิวแล้วเนี่ยกลิ่นสุดท้ายเนี่ยมันจะออกแบบเป็น แห้งๆบางทีกลิ่นมันแห้งๆเหมือน เราอาจจะไม่ค่อยได้ชอบตอนที่มัน dry down กลิ่นสุดท้ายนะ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบค่ะ ลองดมดูเนาะ 6-8 ชั่วโมงได้ค่ะ Valentino ค่ะ Valentino Born in Roma ค่ะ เป็นรุ่น Eau de Parfum นะ เป็นขวดแรก Original นะคะ ขวดนี้เราค่อนข้างจะชอบเลย หอมหรู เป็นกลิ่นไม้นะคะ ก็อันนี้จะเปิดตัวปี 2019 นะ กลิ่นไม้ กลิ่นวานิลา กลิ่น fruity เรากลับชอบนะฟุ้งกระจายแต่ว่าเรากลับชอบกลิ่นแนวนี้ มีกลิ่นไม้ด้วยนะหอมหรูหราก็อยากให้ไปลองดมดูนะบางทีอาจจะชอบเหมือนเราก็ได้นะ 6-8 ชั่วโมงค่ะกลางวันกลางคืนใช้ได้หมดเลยนะ ก็ ชอบค่ะเราชอบค่ะ ตัวนี้ นะก็แนะนำให้ไปลองดมดูนะคะ มาดูขวดที่4นะที่เราเลือกมาจะเป็นของซิค่ะ Giorgio Armani เป็นซิEau de Parfum Intense นะ 2023 นะคะ สำหรับคนที่ชอบกลิ่นวานิลา chypre floral นะ หอมหรูสุขุมค่ะวานิลา fruity กุหลาบ แต่เราก็ไม่ได้กลิ่นกุหลาบสักเท่าไหร่นะจริงๆเราก็ยังแยกโน้ตไม่ได้นะแต่ว่าเราก็จะบอกหลักๆได้ว่าโอ้ก็ประมาณนี้กลิ่นวานิลากลิ่นหวาน อ๋อหอมค่ะขวดนี้ก็ชอบเช่นกันค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟุ้งมากนะคะตัวนี้ แต่ว่าเราจับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ 6-8 ชั่วโมงได้ค่ะกลางวันกลางคืนได้ค่ะใช้ได้ทุกวันเลยนะ ลองไปดมดูค่ะสาวๆลองไปดมดูขวดสุดท้ายตัวนี้จะเป็น Coach Dream Sunset นะ เป็น Eau de Parfum เช่นกันค่ะ ตอนแรกไม่รู้ เปิดนะเปิดไม่เป็นดึงใหญ่เลยนะจริงๆแล้วก็คือมันสามารถฉีดได้เลยนะคะ ก็ดึงแค่หัวจุกออกมานะ แล้วก็สามารถฉีดได้เลย กลิ่นตัวนี้จะค่อนข้างแบบ gourmand นะ Amber Floral Floral Gourmand กลิ่นค่อนข้างแบบ เราดมแล้วดมอีกอะค่ะวานิลา citrus floral นะ ใช้ได้ทุกวันค่ะตัวนี้ อู้สเปรย์ดีมาก ก็ทิ้งไว้ก่อนนะค่อยมาดมนะ หอมค่ะ กูมอง ใช้ได้ทุกวันค่ะ 6-8 ชั่วโมงได้เลยนะคะตัวนี้ ขวดนี้เราก็ชอบเหมือนกันค่ะ อยากให้ไปลองดมดูค่ะใช้ได้ทุกวัน 6-8 ชั่วโมงกลางวันกลางคืนใช้ได้เลยค่ะ หอมมาก อันนี้เราได้มาโปรโมชั่นนะซึ่งแบบมันก็ไม่ค่อยมีโปรโมชั่นเท่าไหร่นะขวดเราก็ชอบด้วยขวดลักษณะแบบนี้นะ ก็ทั้งหมดที่เลือกมา กลิ่นฟุ้งกระจายที่เราชอบ จริงๆชอบก็คือตัวนี้อันดับหนึ่งที่เราชอบนะ top three ของเรา ตัวนี้อันดับ2นะที่เราชอบ แล้วก็ตัวนี้กลิ่นแนวกูมองนะสำหรับเราแล้วเราชอบ สามขวดนี้นะ อยากให้แนะนำสาวๆให้ไปลองดมดูนะบางคนอาจจะชอบ อีกแนวหนึ่งนะบางคนอาจจะชอบแนวแบบฟุ้งกระจายประมาณแบบนี้ นะอันนี้เราก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันค่ะก็เก็บไว้ใช้แต่ละโอกาสนะถามว่าใช้ได้ทุกวันก็แล้วแต่คนชอบนะคะถ้ามันกลิ่นฟุ้งกระจายมากกลิ่นแบบตะโกนเกินไปก็ลดสเปรย์เบาสเปรย์เอาแล้วกันค่ะ ฉีดก็ฉีดใส่ผิวแล้วก็เสื้อผ้านะ ความติดทนก็จะ ติดทนมากขึ้นนะถ้าเราฉีดใส่เสื้อผ้านะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็มาแนะนำกลิ่นหอมฟุ้งกระจายส่วนใหญ่เราเป็นน้ำหอมเก่านะเราไม่ได้ซื้อมาใหม่นะเพราะว่า ตอนนี้น้ำหอมมันก็มีเยอะแล้วนะ ก็ เราก็อยาก สะสมไว้คละๆกันมีทั้ง eau de parfum มีทั้ง eau de toilette นะคะ eau de toilette ก็สามารถใช้ได้ทุกวันนะมันก็มีหลากหลายราคานะอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ เราก็พยายามที่จะเลือกซื้อช่วงที่เขาทำโปรโมชั่นนะ ช่วงที่แบบราคาเต็มเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อสักเท่าไหร่นะคะ มัน ราคาของตัวยี่ห้อ Chanel พวกนี้ Dior ราคาก็ค่อนข้างสูงเราก็จะเลือกซื้อช่วงมันลด 25-30% เหมือนกันค่ะราคาค่อนข้างสูงนะ ก็ วันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะหวังว่าจะชอบนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย